ยุคนี้สำหรับผู้หญิงไม่ดูแลตัวเองไม่ได้แล้ว สำหรับคุณแม่หลังคลอดและสุภาพสตรีที่ต้องการฟื้นฟูร่างกาย เรามารู้จักกับหัตถการอบสมุนไพรและนวดจัดมดลูกกับผู้เชี่ยวชาญได้เลยค่ะ
คุณแม่หลังคลอดเนี่ยมีการดูแลหลายวิธีมากเลย แต่ที่จะแนะนำเลยนะคะ ที่ทำได้ง่ายแล้วก็เหมาะกับคุณแม่ทุกคนนะคะ ก็คือการอบสมุนไพร การอบสมุนไพรนะคะ จะช่วยเรื่องการไหลเวียนเลือดเนาะแล้วก็ทำให้ลดอาการบวม แล้วก็ทำให้มดลูกเนี่ยกลับมาอยู่ในตำแหน่งที่ดีขึ้นนะคะ แล้วก็ลดอาการปวดเมื่อยด้วยเนาะเพราะคุณแม่หลังคลอดเนี่ยจะมีอาการปวดเมื่อยแน่นอนทุกคนนะคะ ไม่ว่าจะคลอดธรรมชาติหรือว่าการผ่าคลอดบล็อกหลังนะคะ แล้วอีกอย่างหนึ่งนะคะ ที่คุณหมออยากแนะนำให้ทำคู่กันนะคะ ก็คือการจัดมดลูกนะคะ การจัดมดลูกเนี่ยก็จะช่วยเรื่องการไหลเวียนเลือดเนาะลดอาการปวดหลังเช่นกันลดอาการปวดเมื่อยร่างกายเนาะแล้วก็ทำให้มดลูกเนี่ยกลับมาอยู่ในตำแหน่งที่สมบูรณ์นะคะ ที่ตำแหน่งที่ควรจะอยู่เนาะสำหรับคุณแม่ที่คลอดธรรมชาตินะคะ ก็คือสามารถทำได้หลังคลอดภายใน 7 วันเลยในการอบสมุนไพรนะคะ แต่ว่าสำหรับการจัดมดลูกแล้วเนาะก็จะควรจะเว้นไปนักอย่างน้อย 3 เดือนนะคะ ถึงจะมาเริ่มทำได้ค่ะ
หากคุณผู้หญิงทำหัตถการ2อย่างนี้พร้อมกัน จะสามารถช่วยฟื้นฟูร่างกายเป็นอย่างดีเลยนะคะ ทั้งนี้ยังช่วยในการฟื้นฟูผิวพรรณให้ดูเปล่งปลั่งและสดใสอีกด้วยค่ะ